ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาเริ่มแนะนำจากการลงทะเบียนเข้าประเทศญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์อันนี้เลยนะครับ นี่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เจ ดับเบิลยู ดอท ดิจิทัล ดอท โก ดอท เจ พี นะครับผม พอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย อันแรกเราก็ต้องสมัครอีเมลก่อนนะครับ ซึ่งให้มากดตรงนี้ ตัวนี้เราก็ติ๊กไป สอง อันนะครับ แล้วก็กด next ทีนี้ให้เราใส่อีเมลเรานะครับ แล้วก็ตั้ง password พอทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กด create account เขาก็จะส่งเลข โอ ที พี มาให้ในอีเมลนะครับ เพื่อให้เราไปยืนยัน ก็จะเสร็จเรียบร้อย ทีนี้พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็ใส่อีเมลและ password ของเราไป เดี๋ยวผมจะใส่ของผมให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็พอเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวของผมเนี่ย ผมกรอกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอันแรกก่อนนะครับ ก็คือช่องแรกที่มันเขียนว่า your detail นะครับ โอเคครับ ก็คือช่องแรกนะครับ เราก็มาใส่ข้อมูลของเราตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือผมกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูก่อน พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย สามช่องแรกเนี่ย เราใส่ no ไปหมดเลย ใส่ no ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด next อันที่สองก็คือ scan passport นะครับ ก็คือให้เราเอา passport ของเรามาสแกนนะครับผม เราก็กด next พอเราสแกนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็คือข้อมูลในพาสปอร์ตของเราเนี่ย มันก็จะเข้ามาใส่ตามช่องต่างๆในนี้ หลังจากนั้นให้เรากด next แล้วก็กด register นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบแบบนี้ในแบบเหมือนเอ่อมันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนของผมนะครับ ต่อไปช่องที่สองเนี่ย ถ้าเรามีผู้เดินทางร่วมด้วย กี่คนเราก็มากรอกเพิ่มนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติของผมมีผู้ร่วมเดินทางด้วยหนึ่งคนนะฮะ แล้วก็ให้เรามากด add ตรงนี้ แล้วก็กรอกทุกอย่างเหมือนเดิมเลย อันนี้มันจะเหมือนอันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็คือ no เห็นไหมครับ ใส่ no ไปเลยสามช่อง แล้วก็สแกนพาสปอร์ตอะไรทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเลย เรียบร้อยกด register มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ในกรณีที่มีคนไปด้วยหนึ่งคนนะครับผม ต่อไปมันจะเป็นช่องนี้นะครับ อ่า ช่องนี้ให้เราใส่ plan การเดินทางนะครับผม อันนี้คือผมใส่ไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู อ่า อ่าพอเรากดกดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ อันนี้ให้เราตั้งชื่อทริปนะครับ ช่องแรกเราจะใส่เป็นทริปอะไรก็ได้ครับทริป A B C แล้วแต่เรานะครับผม แล้วก็ช่องที่สองเนี่ยก็คือว่า plan ที่เราจะมาถึงญี่ปุ่นเมื่อไหร่ก็คือวันที่เครื่องเรามาถึงนะครับ เครื่องบินของเรามาถึงก็แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะครับ เราก็ใส่วันที่ให้ตรง ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องถัดมาช่องที่สามเนี่ยก็จะเป็น airline สมมุติเราบินด้วยสายการบินอะไรเราก็ใส่ไปนะครับอ่าอย่างของผมก็บินมาด้วยเวียดเจ็ตนะครับอ่ะไอ้เวียดเจ็ตอยู่ไหนเนี่ยอ่าสมมติอันนี้อ่าอันนี้ครับก็คือบินมาด้วยเวียดเจ็ตนะครับของผมผมก็มาใส่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับตัว flight เนี่ยของผมมันก็คืออ่า วี ซี แปดหนึ่งศูนย์ ไอไอตัว วี ซี เนี่ยเราไม่ต้องใส่เราใส่แค่ตัวเลขอย่างเดียวก็คือ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับนี่แบบนี้ปึ๊บพอเรา next อ่ะช่องต่อไปนะครับ เราก็มากรอกโรงแรม ตัวนี้ครับสำคัญก็คือเราจะใช้โรงแรมที่เราเข้าพักคืนแรกอ่ายกตัวอย่างนะครับก็คือตัวนี้เราก็จะใส่เลขไปรษณีย์ของโรงแรมไปก่อน สมมุติ อันนี้เลขไปรษณีย์ของโรงแรมพอเราใส่ปุ๊บเราก็มากดตรง enter ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโรงแรมของเราขึ้นมาเลย และทีนี้มันก็จะเหลือช่องตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของโรงแรมให้เรามาใส่นะครับยกตัวอย่าง อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปตามนั้นนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่องนี้ช่องถัดมาก็จะเป็นชื่อโรงแรมนะครับ ก็ใส่ชื่อไปตามโรงแรมของแต่ละคน แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรม โรงแรมนั้นนะครับ ก็คือโรงแรมแรกนั่นแหละ อ่า ก็ใส่ไปปึ๊บ สมมุติเราใส่ไปแล้วเราก็กด next แล้วก็กด confirm นะครับ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย อย่างตัวอย่างของผมนะครับ พอผมกรอกเสร็จแล้ว อันนี้มันก็จะเป็นทีนี้ครับ ไอช่องที่เป็นเขียนว่า link visa optional เนี่ย อันนี้เราไม่ต้องไปกด อันนี้มันจะเป็นเฉพาะประเทศที่ต้องใช้วีซ่าในการเดินทางเข้าญี่ปุ่น ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับการยกเว้นนะครับ เราก็มากดช่องนี้ได้เลย ทีนี้ครับสองช่องนี้พอเรากรอกเสร็จเราจะได้ คิว อาร์ code ซึ่งสอง คิว อาร์ code สองอันนี้แหละ เราจะต้องเอาไปใช้ในการเข้าประเทศนะครับ ก็มาดูอันแรกเลย กดเข้ามาแล้ว มันก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ช่องแรกเนี่ยเราก็มาใส่ว่าใส่ประเทศไทยไปเลยครับ Thailand Country Name ของเรา แล้วก็ City Name ก็อย่างของผมกรุงเทพก็ Bangkok นะครับ ตัวเนี้ยพอเรากด next ถัดมา ก็เลือกจุดประสงค์ว่า เอ่อ เลือกจุดประสงค์ที่เราจะมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็ใส่ไป tourism นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น flight ของเรา อันนี้เป็น flight ของผมเอง ส่วนอันที่สามก็คือระยะเวลาในการพักที่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนับวันดีๆนะครับ สมมุติเราใส่ไปละ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่โรงแรมนะครับผม เหมือนที่เรากรอกไป มันก็จะให้ confirm อีกรอบ ทำคำ ไอ้พวกติ๊กตรงนี้ครับ ก็จะเป็น no เหมือนเดิม เหมือนให้ confirm อีกทีนึง ตรงนี้พอเราใส่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับ แล้วเราก็กด register สมมุติเรากดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับผม อ่า คิว อาร์ code ตรงนี้เราก็แคปใส่จอมือถือไว้ได้เลยนะครับ ถึงเวลาเข้ามาที่ตม.นะครับ เราก็ยื่นให้เขาดูแค่นั้นเอง ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็นใบเหมือน declaration นะครับ ก็คือการสำแดงสิ่งที่แบบเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆนะครับ อ่า เราก็ลองเข้ามาดู มันก็จะให้กรอกตามนี้เลยครับ ก็คือใส่อาชีพ ใส่วันที่มาถึงญี่ปุ่น ใส่ flight ใส่สถานที่ที่เราจะบินออกมานะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มาจากกรุงเทพเนาะ ก็ใส่กรุงเทพไป ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็ให้ใส่คนที่มากับเรา ถ้าสมมุติเราไปคนเดียวเราก็ใส่เป็นศูนย์ ถ้ามาหนึ่งคนก็มีเพื่อน สมมุติมีเพื่อนเราหรือแฟนหรือใครก็ช่างอีกหนึ่งคนก็บวกหนึ่งนะครับผม อ่า เราก็ใส่ไปตามนั้น อันนี้ทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิมที่เรากรอกไป มันก็จะขึ้นมาให้อยู่แล้วเนาะ เราก็แค่กด confirm next ไปเรื่อยๆนะฮะ ทุกอย่างใส่ no หมดเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะถามว่าเนี่ยมีพวกอาวุธ มีพวกของผิดปกติอะไรหรือเปล่าที่จะเอาเข้าประเทศ มีพวกยาเสพติดหรือทองหรืออะไรเงี้ยครับ คือเราใส่ no อย่างเดียวนะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ใส่ no ไปเรื่อยๆ พอมาถึงช่องนี้ครับ ช่องแปดทับแปดเนี่ยเขาก็จะถามเราว่า เราได้ส่งของตามมาต่างหากหรือเปล่า เช่น เราเข้าญี่ปุ่นมาแล้วแต่เราส่งเป็นวัสดุตามมาด้วยอย่างเงี้ยครับ เราก็ตอบ no ไปเนาะ คือถ้าเรามาเราก็ขนของมากับเครื่องของเราเลยนะฮะ อันนี้คือทุกอย่างใส่ no หมดเลย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ตัวเลขเราก็เว้นไว้เลย พอใส่เรียบร้อยหมดแล้วมันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมานะครับ เราก็กด register แค่นี้ก็จะเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ code ของเรา ตัวนี้มันก็จะเขียนว่าของ Custom Declaration นะครับ เราก็จะใช้ คิว อาร์ code ตรงนี้คือให้เราครอปรูปแคปภาพไว้ เราก็จะมี คิว อาร์ code สอง อันนะครับ ในแต่ละคนเนาะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำของอีกคนต่อไปนะครับ คนที่มากับเรานะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนชื่อเสร็จปุ๊บ เราก็มากรอกเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วก็ให้เขา เราก็แคปรูป คิว อาร์ code ไปสองอัน แล้วก็ส่งให้เขานะครับ แค่นั้นก็คือจบเลย